สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว ภัคคิณี พิมพ์สอน รหัสนิสิต หกสี่สองศูนย์แปดสามเก้าสอง ค่ะ ลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ วันนี้จะมาแสดงการหาน้ำหนักโมเลกุลของ Polyvinyl chloride โดยการวัดความดันออสโมติกค่ะ เอกสารประกอบการอ้างอิงในวันนี้นะคะ จะเป็นเอกสารประกอบการสอนในรายวิชาเคมีเชิงฟิสิกส์หนึ่งค่ะ เรื่องสมดุลวัฏภาคและการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของสารบริสุทธิ์ค่ะ ส่วนข้อที่เราได้ทำนะคะก็คือหน้า แปดสิบสี่ ค่ะ Calculation of Osmotic Pressure นะคะ จากโจทย์นะคะ แรงดันออสโมติกของสารละลาย Polyvinyl chloride หรือ พี วี ซี ในไซโคลเฮกซาโนนที่ สองร้อยเก้าสิบแปด เคลวิน โดยกำหนดค่า mass density หรือโรเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าแปดศูนย์ กรัมลูกบาศก์เดซิเมตร ค่า C นะคะ จะเป็นค่าของความเข้มข้นค่ะ จะมีหน่วยเป็นกรัมลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ส่วนค่า H นะคะ จะเป็นค่าของความสูงนะคะ มีหน่วยเป็นเซนติเมตรค่ะ ค่า G จะเป็นค่าคงที่นะคะ จะอยู่ที่ เก้าจุดแปดหนึ่ง เมตรต่อวินาทีค่ะ หลังจากที่เราทำกราฟนะคะ ลักษณะรูปร่างกราฟจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำค่าที่ได้จากการทำกราฟนะคะ คือค่าจุดตัดนะคะ มาหาคำนวณหาค่า M นะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองไปทำกราฟกันเลยค่ะ และนี่คือหน้าตา Excel ที่เราจะทำกราฟในวันนี้นะคะ ความเข้มข้นนะคะจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ สองจุดศูนย์ศูนย์ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ และ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ ส่วนความสูงนะคะของเราจะเป็น ศูนย์จุดสองแปด ค่ะ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง สองจุดศูนย์หนึ่ง สองจุดหนึ่งศูนย์ กับและ แปดจุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ ตามกราฟที่เราใช้อ้างอิงนะคะ ค่าแกน x นะคะ จะเป็นค่าของความเข้มข้นนะคะ ส่วนแกน y จะเป็นค่าความสูงหารด้วยความเข้มข้นนะคะ โดยที่ความสูงของความความสูงหารด้วยความเข้มข้นนะคะ จะเป็นเท่ากับความสูงเราจะใช้ค่านี้เลยนะคะ หารด้วยค่าความเข้มข้นคือค่าตรงนี้นะคะ แล้วก็กด enter แล้วก็กดอันนี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาสร้างกราฟนะคะ โดยกราฟนะคะ ค่าแกน x นะคะ จะเป็นความเข้มข้น ส่วนค่าแกน y จะเป็นความสูงหารด้วยความเข้มข้นนะคะ กดลากมา Control อุ้ย Control ตัวนี้ แล้วก็จะ insert นะคะ แล้วก็จะเป็นกราฟตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะมาใส่แกนกันนะคะ ใส่ชื่อแกนกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แกน x นะคะ จะเป็นความเข้มข้นนะคะ ในหน่วยของกรัม ลูกบาศก์ จะเป็นลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะ E M ส่วนในแกน y นะคะ จะเป็นความสูงหารด้วยความเข้มข้นนะคะ ในหน่วยของเซนติเมตรต่อกรัม ลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาลบเส้นตรงนี้ เส้นที่ไม่จำเป็นนะคะ เราก็จะลบออกนะคะ แล้วเราก็มากำหนดค่าให้เท่าเขานะคะ กราฟอ้างอิงนะคะ จะเป็นเริ่มที่ศูนย์นะคะ แล้วก็ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์ เริ่มที่ศูนย์นะคะ แล้วก็ถึง ศูนย์จุดแปด นะคะ ก็จะกำหนดตรงนี้เป็น ศูนย์จุดแปด ค่ะ แล้วค่าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณ ศูนย์จุดสอง ก็ให้ช่วงห่างที่ ศูนย์จุดสอง นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ติ๊กมาร์กเป็น outside นะคะ ต่อไปเป็นค่าของแกน x นะคะ แกน x ก็จะเริ่มที่ ศูนย์ ไปถึง สิบ นะคะ ก็จะเป็น ศูนย์ ไปถึง สิบ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุด นี้ก็ถูกแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาแทรกสมการนะคะ เรามันจะมาเพิ่มสมการนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ add line แล้วก็ more option นะคะ คลิกข้างล่างสองตัวนี้นะคะ ก็จะได้เป็นสมการจุดตัดออกมานะคะ เป็นสมการจุดตัดตัวนี้นะคะ จุดตัดที่เราได้นะคะก็คือจุดตัด จุดตัดที่ได้นะคะจะเท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์ y ศูนย์จุดสองศูนย์สองสอง ซีเอ็ม กรัม กำลังลบหนึ่ง เป็นลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะ กำลังลบสาม อันนี้เป็นจุดตัดนะคะ ในการคำนวณหาค่า M นะคะ จะจำเป็นจะต้องมีกราฟแสดงความเข้มข้น และความสูงหารด้วยความเข้มข้นนะคะ เพื่อจะได้จุดตัดมาหาค่า M นะคะ โดยจากสูตรนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือสูตรของเราที่เราจะใช้นะคะ ค่าจุดตัดนะคะที่อยู่ในค่า ศูนย์จุดสองศูนย์สองสอง ซีเอ็ม ต่อกรัมต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะ เราจะ เอ่อ เราจะเปลี่ยน เราจะเปลี่ยนหน่วยให้น้องนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ที่อยู่ในหน่วยเมตรนะคะ ตัวแปรที่เรารู้นะคะก็คือ R เท่ากับ แปดจุดสามหนึ่งสี่ นะคะ แปดจุดสามหนึ่งสี่ จะเป็นจูล ต่อด้วยเคลวิน เคลวินกำลังลบหนึ่งโมล ต่อไปเป็นค่า T นะคะที่เรารู้ก็คือ สองร้อยเก้าสิบแปด เคลวินนะคะ ต่อไปเป็นค่า โรนะคะ เราก็จะ insert นี้เป็นค่าโร ค่าโรของเรานะคะจะ ศูนย์จุดเก้าแปดศูนย์ กรัม ต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เราจะเปลี่ยนจากกรัมเป็นกิโลกรัมนะคะ ฉะนั้นเราก็จะเป็นคูณ หนึ่งพัน เข้าไปค่ะ ก็จะเป็นคูณ หนึ่งพัน เพื่อให้ค่าเท่ากับ เป็น เก้าร้อยแปดสิบ กรัม กิโลกรัมค่ะ กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์ค่า G ของเรานะคะก็คือ เก้าจุดแปดหนึ่ง นะคะ เก้าจุดแปดหนึ่ง เมตร ต่อวินาทีนะคะ พอเรารู้ตัวแปรแล้วนะคะ จากสูตรนะคะจะเป็น M เท่ากับ อาร์ ที ส่วนด้วย โรคูณ G นะคะ เราก็จะมาแทนค่ากันเลยนะคะ ก็จะเป็นเท่ากับวงเล็บเปิดนะคะ แปดจุดสามหนึ่งสี่ นะคะ คูณด้วย สองร้อยเก้าสิบแปด นะคะ ที่เป็นในหน่วยเคลวินนะคะ ก็จะหารด้วยวงเล็บเปิดสองรอบนะคะ ก็จะเป็น เก้าร้อยแปดสิบ นะคะ หน่วยที่เราแปลจากกรัมนะคะ เป็นกิโลกรัมก็คือจะเป็น เก้าร้อยแปดสิบ นะคะ ของค่าโลนะคะ แล้วก็คูณด้วย เก้าจุดแปดหนึ่ง คือค่าคงที่นะคะ วงเล็บปิด วงเล็บเปิด แล้วก็คูณด้วยค่าจุดตัดที่เราหามาแล้วนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ วงเล็บปิด แล้วเราก็วงเล็บปิดอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นค่านี้นะคะ ต่อไปนะคะ อีกค่าหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นค่า M ที่อยู่ในหน่วยของกิโล กิโล per โมลนะคะ ค่า K ที่เป็นกิโล per โมลจะเท่ากับ หนึ่งจุดสอง คูณสิบกำลังสอง ก็จะเป็นกิโล per โมลนะคะ จะเป็นลบหนึ่งค่าก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ และนี่คือกราฟที่ได้นะคะกับน้ำหนักโมเลกุลของ Polyvinyl chloride นะคะ จะเท่ากับ หนึ่งจุดสอง คูณ สิบกำลังสองกิโล per โมลค่ะ ขอบคุณค่ะ